ไหว้พระที่ปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือว่าหลวงพ่ออู่ทอง หรือที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีของเราพระองค์ใหญ่ที่สุดแกะสลักพระจากหินธรรมชาติ นี่เส้นทาง นี่เป็นทางเข้าที่ลานจอดรถด้านหน้าปุษยคีรี หลวงพ่ออู่ทอง นี่คนเต็มเลย ร้านค้าคนก็เยอะ ร้านค้าของฝากอยู่ด้านโน้นนะแล้วก็อยู่ทางโน้นนะเป็นตลาดชุมชนวัดเขาทำเทียมอยู่ตรงโน้นนะ ใครที่เดินทางกลับก็แวะก่อนนะตรงนี้จะมีรถทัวร์มาลงหลายคันเลย โอ้ ใครว่างเรียนเชิญนะครับ นี่ใต้นี้จะเป็นหลวงพ่ออู่ทอง ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอู่ทองเรา โอ้ พระองค์ใหญ่ที่สุด นี่คือสกายวอล์ก สูงและยาวที่สุดในประเทศไทยโอ้ยาวมากเลยสูง นี่ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการ เขาบอกว่าสูงเท่าตึก10 ชั้น โอ้สวยงามมากสกายวอล์กอู่ทอง วันนี้วันหยุดคนจะเยอะหน่อยคนเยอะมาก นี่สกายวอล์กอู่ทองของเรา สวยงามมาก โอ้ นี่เราขึ้นมาข้างบนจะเป็นตรงนี้จะเป็นน้ำตกเราจะทำเป็นสวนน้ำตกไว้สวยงามมาก แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นอีกถ้าด้านบนจะเป็น หลวงพ่ออู่ทองพระองค์ใหญ่ นี่ครับ บริเวณ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือว่าหลวงพ่ออู่ทอง ก็ใครผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาไหว้สักการะ หลวงพ่ออู่ทอง ระวังคนเซียมซีครับ เขารู้สึกอย่าง ระบุจะมีระบุอยู่แล้วจะมีเลขอยู่ด้านบนแล้วมีเลข เซียมซีใหญ่ อย่างเยอะเลย นี่เราก็เดินขึ้นมาข้างบนถ้ำ ผามังกรบิน ที่อยู่ด้านบน ตรงนี้มีอะไรอ่ะตรงนี้ ไม่ใช่ชีวิตโคมนะ ไม่ใช่ชีวิตโคกระบือ เข้ามาภายในถ้ำผามังกรบิน เราก็เข้ามามีพิธีการต่างๆโดย จะมี พระพุทธแกะสลักหิน มันจะแกะสวยมาก ก็ใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็มาไหว้กราบสักการะบูชา พอเข้ามาช่วง กลางค่ำก็จะเป็น ตรงนี้ เป็นแม่ธรณีมากราบไหว้บูชา ที่ได้ดังใจหวังก็จะมานำสิ่งของมาถวาย แม่ธรณี ไม่สายเลย มันไม่สายเลย
ความหรือที่จริงจังก็มาลายไปสิ้น จากฉัน ประโยชน์จาก ครอบครัวของ ก็เพียงใจ
นี่เราออกจาก หน้าผาแกะสลักพระใหญ่มาแล้วก็เลยมันหน่อย ขึ้นเขื่อนแล้วก็ เลี้ยวขวามา ประมาณสัก 300 เมตรก็จะเจอ ตรงนี้ ทุ่งทานตะวัน เดี๋ยวไปดูข้างในกัน สวยงามมากจากนี่หันทานตะวันจะหันหน้ารับ แสงอาทิตย์นี่เราต้องมาดูฝั่งนี้ นี่นะ นี่โอ้โห สวยงามมากก็ ไหว้พระที่ปุษยคีรีเสร็จแล้วก็ แวะมาชมทานตะวันกัน เนี่ยห่างจากพระพุทธปุษยคีรีประมาณสัก300-400 เมตรนะประมาณนี้ ห่างจากหน้าผาหน่อยเดียวเอง
เฉพาะประเทศไทยตั้งแต่
เลยพาเข้ามาดูด้านในทุ่งทานตะวันบานแล้วที่อู่ทองวันนี้
มันมีจุดเริ่มต้นที่
นี่ ขึ้นมาทักดูด้านบนนี่โอ้โห รถยังเยอะวันนี้ก็เราขึ้นมา ตรงสันเขื่อน แล้วด้านล่างจะเป็นถนนเลียบเขื่อนของพระอู่ทอง
ก็ไป
ข้างล่างจะเป็นทุ่งทานตะวันก็จะมีทัวร์มาลงทุ่งทานตะวัน
มากมาย
มีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศแล้วก็ จังหวัดต่างๆที่ใกล้เคียง แล้วก็ อยู่ไม่ไกลอยู่ห่างกันไม่มากนะจากตรงหน้าผาแกะสลักพระใหญ่ พุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เราไปแวะไปกราบไหว้สักการะ หลวงพ่ออู่ทองเสร็จแล้วก็เลยมาประมาณสัก300-400 เมตรเราเลี้ยวขวาเข้ามา จะเป็นทุ่งทานตะวันดูแล้วคนเยอะจริงๆ